โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวรถถังนะครับที่มีชื่อว่า AMX 30 1er prototype นะครับ ก็คือตอนนี้มันค่อนข้างที่จะตันพอสมควรเราสำหรับเกี่ยวกับการรีวิวรถถังนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการรีวิวรถถังที่ผมมีอยู่แล้ว แล้วก็ ถือว่าเป็นคันหนึ่งที่ พูดง่ายๆคือตอนนี้ tier สิบยังปั้นไม่ทันนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้จะซื้อคันไหนดีนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ดูคันถัดๆไปก็สามารถบอกกันมาได้นะครับ ก็ต้องขอบอกว่าอย่างหนึ่งว่าจะยกเว้นไว้บางคันนะครับ คันคันนั้นก็คือ อี หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่ง อี หนึ่งร้อย ผมจะไม่เอามารีวิวในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ยังไม่ถึงเวลาสำหรับ อี หนึ่งร้อย นะครับ ถ้ามันยังไม่ดีกว่านี้นะ ผมดูจากหลายๆอย่างแล้วนะที่ผมแบบไปยิง อี ร้อย มา ผมคิดว่า อี ร้อย ยังเป็นรถถังคันหนึ่งที่ยังไม่สามารถที่จะมารีวิวให้คุณดูได้นะครับ เมาส์ก็เช่นกันนะครับ สายเยอรมันผมยังไม่สายเยอรมันผมจะยังไม่ทำต่อละกันนะครับ แม้ว่าจะเหลืออยู่แค่สองคันก็ตามนะ แต่สามารถแนะนำสายอื่นได้นะครับที่จะให้รีวิวนะครับ ก็ตอนนี้มีผู้ท้าชิงอยู่ก็คือ เป็น โฮลินะครับ มีโฮลิกับตระกูลของโซเวียตนะครับ ซึ่งก็ ถ้าเกิดว่าจะอะไรก็ด้านได้อีกทีนะครับ ก็จะเป็น ไอ เอส เจ็ด ไอ เอส สี่ แต่ ไอ เอส สี่ เนี่ยน่าจะสักพักใหญ่นะครับ ไอ เอส เจ็ด จะมีโฮลิ ไอ เอส เจ็ด นะครับ ไอ เอส สี่ นะครับส่วนพวกเยอรมันทิ้งไปเลยนะครับ เมาส์กับอีร้อยยังไม่ถึงเวลานะครับ ส่วนสายในพวกนี้ก็สามารถที่จะบอกกันมาได้นะครับ เพราะมันเหลือไม่กี่คันแล้วนะ เนื่องจากผมก็ทำการรีวิวไปเยอะ แล้วก็สามารถ นั่นได้นะครับสำหรับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำการ rework ของคันไหนก็บอกได้เช่นเดียวกันนะครับ จะหาเวลามาทำให้นะ โอเคเรามาเข้าเนื้อหาหลักของในคลิปนี้กันเลยดีกว่า ก็คลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ tier เก้านะครับเป็นการรีวิว tier เก้าที่ไม่ได้อยู่ในสายวิจัย เป็น premium tank tier เก้าฝรั่งเศสนะครับ AMX 30 one E R prototype นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัว tier เก้าที่สามารถหา อ่าพูดพูดง่ายๆแล้วกันตัวที่สามารถหาเงินได้ดีที่สุดใน tier เก้านะครับ แต่บอกว่าดีที่สุดในการหาเงินไหมไม่ใช่นะครับ คันที่ดีที่สุดไม่ใช่คันนี้ แต่คันนี้เป็น tier เก้าที่หาตังค์ได้ดีที่สุดในระดับ tier ของมัน นะครับเป็น premium tank ที่ดีมาก ผมอ่าเราบอกว่าได้คันนี้มาจากไหน คันนี้ก็จะได้มาจากร้านค้านะครับ ซึ่งการที่มันจะโผล่มาก็อาจจะโผล่มาเป็นนานๆครั้งนะครับ ซึ่งก็สามารถหาซื้อได้หรือไม่ก็สามารถหาเปิดกล่องเอาได้นะครับ ถ้ามันมี tier เก้านะ แต่จริงๆ ถ้าจะให้คุ้มสุดก็น่าจะเป็นพวก tier สิบรถถังอังกฤษนะครับ อย่างนั้นก็น่าจะดีกว่านะ โอเค เรามาเริ่มกันที่การยกระดับกันเลยแล้วกันนะครับ จะมาดูกันว่าสเปคตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ AMX 30 1er prototype นะครับ ตัวนี้ก็จะเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ ป้อมปืน หนึ่งร้อยห้าสิบ แปดสิบ สี่สิบ ตัวถัง แปดสิบ สามสิบ สามสิบ ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะบางมากพอสมควรเลย คือการเอาชีวิตรอดของมันนี่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ก็ข้อดีของมันก็คือป้อมปืนของมันนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ก็ถ้าเกิดว่าเล่นเนินดีๆ ไม่โผล่ตัวถังมากเกินไปก็อาจจะ เอาชีวิตรอดได้ในบางกรณีนะครับ มาดูปืนกันนะ ปืนตัวนี้ใช้ปืน หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ ตอนนี้ผมใส่เป็นเจาะเกราะนะครับทำให้โหลดประมาณ เจ็ดจุดสองห้า วินาทีนะ เล่นอยู่ที่ สามจุดหก วินะครับ ใส่อุปกรณ์นะ ก็เจาะเกราะ damage damage ปืนร้อยมมก็อยู่ประมาณสามร้อย up นะครับ มุมกดนะ มุมกดมุมเงยนะครับ มุมเงย สิบหก มุมกดลบสิบ ถือว่าค่อนข้าง มันไม่ใช่ค่อนข้างดีแต่ถือว่าเป็นรถถังที่ดีมากนะครับ มุมกดเนี่ย มุมกดถือว่าอยู่ในขั้นที่เล่นเนินได้ดีมากๆเลยทีเดียว จะเนินต่ำเนินสูงก็แทบจะไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ กลัวอย่างเดียวคือโดนยิงเพจหน้าแค่นั้นอย่างเดียวนะ โอเค ส่วนเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์นะ เดินเร็วนะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับ เดินหน้า หกสิบ ถอยหลัง ยี่สิบสาม เฉลี่ย สี่สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ ถึงแม้ว่าแรงม้าอาจจะน้อยกว่าพวก medium ทั่วไปอะไรประมาณนี้ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ในพอสมควรเลย นะ ช่วงล่างก็จะหมุนอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสี่เจ็ด องศา อันแต่นี้ผมใส่อุปกรณ์เป็นเร่งเครื่องทำให้เครื่องไวขึ้นนะครับ แต่ถ้าเปิด ถ้าเกิดว่าเปิดของอัตราหมุนตัวถังนะครับ ก็จะเพิ่มอีก หก องศาต่อวินาทีนะ เป็น เจ็ดสิบห้า นะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ แต่เร่งเครื่องก็สำคัญสุดนะ เรามาดูกันที่ texture กันก่อนดีกว่านะ ซึ่ง texture ก็ยังสวยงามตามรูปแบบเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ผมไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เนื่องจากมันเป็นรถถัง tier เก้านะ แต่มันก็เป็นรถถังคู่บุญแหละนะครับ ตัวนี้อยู่กันมา นานพอสมควรนะครับ เรามาดูยุทธปัจจัยกันนะครับ ยุทธปัจจัยตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่เร่งเครื่องกับอะดรีนาลีน ซึ่งผมก็ใส่ทั้งสองอย่างเลยนะ เพราะว่าพอใส่แล้วก็ คือตัวนี้คือการเอาชีวิตรอดของมันหลักๆก็คือเราต้องเล่นเนินเท่านั้นนะครับ ก็เน้นเล่นเนินนะครับ ก็เลยมันการ การบวกแล้วพวกนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวซ่อมไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราคือพังอ่ะ คือถ้าโดนยิงเข้าจังๆก็คือก็คือตายเลยครับ มันไม่มีชีวิตอยู่รอดต่อได้นะครับ ยุทธภัณฑ์ผมก็เน้นใส่เป็นตัวที่เพิ่มประสิทธิภาพ ให้กับกำลังเครื่องนะครับ ก็ใส่เป็นถังเชื้อเพลิงสองถัง แล้วก็เพิ่มพลลบ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะ ส่วนกระสุนตัวนี้จะมี เอ พี เอ พี ซี อาร์ แล้วก็ เอช อี ผมก็แบ่งไปอย่างละ สามสิบ สิบห้า ห้า นะครับ เอช อี ก็เอาไว้ยิงกี่สิบห้ากับยิงตัวบางๆเนาะ แต่ส่วนใหญ่ เอช อี ไม่ค่อยได้ส่งผลเท่าไหร่นะเนื่องจากว่า เอช อี เจาะเกราะค่อนข้างที่จะน้อยกว่าปกตินะ อุปกรณ์ อุปกรณ์ผมจะใส่เป็นเจาะเกราะนะครับ ป้องกันพลรถนะ แล้วก็เป็นมองใกล้ เล็งไว เพิ่มเลือด แล้วก็เพิ่มความเร็วนะ ส่วนสามช่องล่าง ถ้าจะใส่ก็ใส่เป็นตัวนี้ปรับนะปรับศูนย์นะครับ หรือว่าทำให้ตีนตะขาบแข็ง แล้วก็ใช้อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะสำหรับตัวถังคันนี้นะครับ อืม นายแอปแบบนี้ นายแอป แห้งๆครับ มันมี Serpent ด้วย ตอนนี้ และมี Invisible ด้วย พอเล่นได้ครับ ด่านนี้ จะเป็นด่านที่มันพอมีเนินให้เล่นเราก็พอเล่นได้นะ มาดูกันว่า เราจะไหวหรือไม่ไหว เนื่องจากว่าตัวเรามันก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น แต่ก็เป็นรถถังคันหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบอยู่นะ เพราะมันเป็น tier เก้าที่ tier เก้าที่เก็บตังค์ได้ ใครๆก็ชอบไหมอะ <laughs> tier ค่อนข้างสูง แล้วก็เก็บตังค์ได้ด้วย ถ้าแถมว่า เอ๊ะ เกราะ เกราะป้อมใช้ได้เลยนะครับ tier เก้าบางทีก็เจาะไม่ไหว เรายิงชิวๆเปิดดีดาลีนเลยครับ ยิงหนึ่งแปดสามดีกว่า ยิงหนึ่งแปดสามชิวๆ อุ้ยหกสิบ ที พี ก็ยิงไม่เข้า ต้องบรรจงยิงเท่านั้นนะครับ แล้วมันก็ต้องเปิดลูกทองยิงตัวนี้นะ คือไอ้ AMX สามสิบ เนี่ยมันไม่ได้อ่อนแอนะครับ มันค่อนข้างที่จะ strong ประมาณนึงเลยล่ะ แต่บางทีที่เราเห็นมันอ่อนแอนะครับ มันจะอ่อนแอเพราะว่าเราเปิดจุดอ่อนมากเกินไปนะ แต่จริงๆอ่ะมันจุดแข็งคือป้อมหน้าของมันเลย ถ้าเราป้อมทำป้อมหน้าไว้ ดีๆหน่อย โอ้ย เราได้เรื่อยๆนะครับ เราสแปมได้เรื่อยๆเลย แต่ข้อเสียมันก็อยู่ที่ปืนด้วยแหละ เนื่องจากว่าปืนมันเป็นปืนร้อยมมนะครับ damage มันจะไม่คงทน นะครับ จะพูดว่าไม่คงทนมันก็ไม่ได้ damage มันจะไม่สม่ำเสมอนะพูดนี้ดีกว่านะครับ damage มันจะ มันจะไม่สม่ำเสมอแบบในทุกทุกครั้งที่เรายิง นะครับ บางที damage มันจะขึ้น มันจะดีดขึ้นแบบสูงมากๆ หรือไม่ก็ damage มันก็จะน้อยกว่าปกตินะครับ ซึ่งอันนี้มัน อันนี้มันขึ้นอยู่กับ อาร์ เอ็น จี แล้วก็หลายๆอย่างนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ damage ที่ต้องยิงได้มันก็ประมาณ สามร้อย up ประมาณนั้นนะครับ เฉลี่ยจะต้อง สามร้อย up สามร้อยสิบ up นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะอยู่ตกลงมาอยู่ประมาณ สองร้อยแปด เนี่ย ก็อาจจะลำบากนิดหน่อยแต่ ก็ต้องทำใจนะครับเนื่องจากมันเป็นปืนร้อยมมนะ damage มันจะไม่ค่อยคงทนเท่าไหร่นะ แล้วก็พวกตระกูลปืนร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยร้อยยี่สิบเป๊ะๆนะ มัน ลำบากประมาณมันจะลำบากเลยล่ะนะครับ ซึ่งพูดไปพูดมาก็เหลือแค่ เจ็ดห้าสอง คันเดียว แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ สแปมไป พยายามโผล่อย่าโผล่ตัวออกไปเด็ดขาดเลยนะ โอเค bye เรียบร้อยครับ เก็บไปสองคัน damage มัน สองพันเจ็ดร้อย ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะ ถือว่าใช้ได้เลย เป็นพรีเมียมที่ โอเคอยู่ครับ ไม่ได้แย่ แต่โอกาสถ้าเกิดว่าว่าควรเก็บมา แสนพันโอเค บอกว่าควรซื้อเก็บมาไว้ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเรามีงบพอก็ซื้อได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วนะ ตอนนี้ก็ได้ตังค์มาแปดหมื่นนะ ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ถือว่าใช้ได้เลยนะ โอเคนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในตาที่ โหมด skirmish นะครับ ก็โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดที่ map จะถูกปิดไปครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันดีกว่านะสำหรับตอนนี้นะ เราต้องหาจุดที่เราสามารถเล่นได้นะครับ ก็คือจุดแถวนี้ น่าจะดีที่สุดแล้วในการเล่นนะ ตอนนี้ก็เล่นเนินไปเลย เราไม่ต้องแคร์เลยนะครับ เราเล่นเนินแค่นั้นเองนะ แล้วเราจะ strong มากนะครับ เช็คซิ อุ้ย เขาไม่มาทางนี้แฮะ น่าจะ heavy ไปนู่นแล้วครับ เจ จี จะยิง เราเคลื่อนที่หนีก่อน เราไม่กล้าสู้ครับ เราไม่สามารถสู้กับพวกแบบ ตัวบิ๊กเบิ้มได้นะครับ เราสู้เยอะค่อนข้างจะยากนะ ตอนนี้มากันเต็มไปหมดเลยครับ ตอนนี้ เรา เราต้องรีบแล้วครับ ตอนนี้ ต้องรีบ อ้าว เฮ้ย เขายิงไม่โดน เขายิงไม่เข้าไม่ใช่ ไม่ใช่เขายิงไม่โดน เขายิงไม่เข้านะครับ พยายามเลยแล้วกันนะครับ ต้องเก็บ tier เก้าก่อนนะครับ เก็บฝั่งศัตรูก่อนนะ รีบเก็บ เข้าเลยกับเพื่อน เอายิงไม่เข้าด้วยกับเพื่อน โอ้ เขายิงไปละ เข้าเลยเพื่อน อย่าให้เสียชื่อเกียรติของนักรบ ซามูไร นี่ โอ้ยหลังแตก เออ แล้วเราก็ตอนนี้เราเหลือสามสี่นะครับ skirmish skirmish เรา ผมไปดีกว่านะครับ ผมไม่อยู่ดีกว่านะ ผมกลัว ผมกลัวตายมาก กลัว เอ้ย อย่าไม่โล <laughs> เอ้า อะไรของมันวะ อุ้ย เอ้า เออ ทีม อี เจ็ดห้า สต็อกนะครับ ผมไป เก็บ ห้าเจ็ดเหมือนเดิมดีกว่า คิดว่าน่าจะแย่อยู่แล้วครับ ก็ <coughs> ตัวเรามันไม่ใช่ตัวแบกได้นะครับ มันก็จะเล่นยากหน่อยนะ นั่นเป็นตัวแบกก็จะอีกเรื่องหนึ่งเอาคิดเรียบร้อย แตก โอ้โห ยากเหมือนกันนะ เพราะว่า อี เจ็ดห้า ปืนสต็อกนี่เท่ากับคือเขาไม่มียุทโธปกรณ์อะไรไปต่อก่อนเลยนะครับ เป็นรถถังที่ เป็นรถถังคันหนึ่งที่แบบเอามายืนแบบเฉยๆอยู่ละ นะ โอ้ย โอ้ย แย่เลยหล่น อี เจ็ดห้า ครับ อี เจ็ดห้า ไม่มี Impact นะครับ ใครที่เล่น อี เจ็ดห้า แล้วไม่ได้ติดปืน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็คือคุณแพ้ไปแล้วนะ บอกเลยว่า โอมาวาโมชินเดลูเลย เอ้า เขาไม่โผล่อะ แล้วคือปืนแค่นั้นเขาจะไปเจาะ E ไอ เอส สี่ ได้ยังไงครับ ไม่มีทางนะครับ โอ้ อี เจ็ดห้า ทำอะไรสักอย่าง ทำอะไรสักอย่าง เออ ผมเลี้ยว เลี้ยว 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 โอ้ย มาแล้ว เฮ้ย มันมาทางนี้ <laughs> อ่า อย่าไปรอ ไปดิ ไป ซ่อม เฮ้ย อุ้ย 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 มาแนวนี้ มาแนวนี้ อี เจ็ดห้า ถ้า อี เจ็ดห้า ฉลาดจริง เขาจะไม่ไป เขาจะถอย แต่ผมว่าเขาไม่คงฉลาด เห็นไหม ผมว่าแล้ว แบบนี้ หาฉลาดจับตัวยากครับ โอ้โห แย่ละ แล้วพอมาเล่นใน ใน building นี่คือยากครับ ถ้าเล่นใน building คือ เจ จี มัน มันแทบจะชนะขาดอยู่แล้ว เนี่ยดิ คือถ้าเป็น building นี่ เจ จี มันได้เปรียบมากเลยนะ แต่ยกเว้นว่าเราจะเก่งมากพอนะครับ ตอนนี้พยายาม spot เจ จี ให้ตลอดเวลานะ แล้วก็วนอย่างนี้ไปครับ สามนาทีครับ วนไป แค่นั้นเลย แค่นี้ครับ เราก็ ก็ ก็ปล่อยเสมอนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าผมสู้ไม่เก่งแล้วครับ เฮ้ย ยึดเหรอ จุดยึดอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย จุดยึดอยู่ข้างหน้า โอ้ เล่นทริคนี้แฮะ เล่นทริคแบบแคป แต่ทำไม เจ จี มันไวจัง เจ จี มันไวมากเลยนะ เลี้ยวไว แล้วตรงนี้เล่นเขาไม่ได้นะครับ ยากมาก อุ้ย cap อย่างไวเลย cap อย่างไวอะไวจริงไวไวจี๊ดเลยไวจี๊ดเลย โกโก้ใช่ไหมเดี๋ยว เจ จี เปรต พยายามวนแล้วกัน วนชิดเลย อึ๊บชนชนมัน อยู่หลังเข้าไป โอ้ยสวยงามครับตานี้ ครับ บอกไว้เลยนะครับ เจ จี ฝั่งเรานะครับถ้าเกิดว่า ไม่รู้ว่าชาติไหนที่จะมาดูนะครับบอกเลยว่าคุณกระจอกมากนะครับ สี่พันสามร้อย damage โอเค ถือเป็นตาที่ดีนะครับตอนนี้เราอยู่กันใน rank นะครับรู้สึกว่า AMX นี่เราได้เล่นค่อนข้างที่จะหลาย type พอสมควรนะครับเมื่อกี้เราผมไปเล่น skirmish มาแล้วนะครับ ก็เราจะเล่นปกติคือจริงๆในใน plan มันมีไว้แค่เราเล่นปกติทั้งสามตานะครับแต่พอดีว่า rank มันเปิดพอดีเพราะฉะนั้นก็จะเล่นใน rank ด้วยเลยละกันนะ โอเคใน rank ตานี้เราเป็น top tier ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วเราก็จะเจอ tier แปดที่ค่อนข้างที่จะอ่อนกว่าเราประมาณหนึ่งนะครับตัวนี้จะเก่งก็ต่อเมื่อตัวเองได้อยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองอยู่นะครับ ก็พื้นที่ที่มันอยู่ก็คือเนินเป็นหลักนะครับการเล่นเนินที่ไม่ให้โผล่ตัวถังเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ อืม ไปกันเลยดีกว่านะจริงๆตรงนี้ถ้าเกิดผมมาอย่างนี้ผมโดนยิงได้นะครับแต่ โชคดีว่าเรายังไม่โดนยิงนะแต่ถ้าโดนยิงก็คือเราก็เจ็บตัวไปเยอะเลย ตอนนี้เขาดันขึ้นมาผมจะต้องอยู่ตรงนี้ ยิงแล้วถอยนะครับ จริงๆด่านนี้มัน mechanic ของมันค่อนข้างได้เยอะเลยแล้วก็ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ ค่อนข้างค่อนข้างจะปวดหัวอยู่แหละ ขึ้นมาครับขึ้นมา โปะเข้าไปโอ้ยสี่ร้อยห้าสิบสอง ถอยเลย อันนี้มัน mechanic เยอะครับ เยอะจนแบบมึน ซอกเล็กๆหลืบๆนี่ยิงได้หมดเลย ไทเกอร์ยิงติดพื้น พื้นเจ็บเลยทีเดียว ปูนแตกเลยอะ ยิงไปแล้วเราขึ้นไปสวน ติดตีตะขาบ ต้องค่อยๆรอสวนนะครับ ตอนนี้ heavy เอ่อ heavy ก็ขึ้นมาแล้วล่ะแต่ตอนนี้คือยังแบบ เรายังยิงลำบากอยู่ โอ้ยเขาเล็งเราโอ้โอ้มาตรงนี้ด้วยเหรอตรงนี้ก็มีมีช่องยิงอีกเหรอเนี่ยโอ้โห genius บอกเลยว่า อะไรครับเนี่ย คือเขาหาช่องโหว่แบบไอ้ทางสะพานแล้วยิงเรานะ ไม่ไง คนในแรงค์เขาจะเก่งกว่าปกตินะครับ แต่ช่วงนี้ไม่นะ ตั้งแต่มีภารกิจคำสั่งมานี่ก็ถือว่าเล่นปวดหัวขึ้นเยอะครับ เพิ่งเข้าวงการลงแรงได้แค่สองวันภารกิจคำสั่งมาเรียบร้อยเลย แรงระเบิดครับ ดูจากได้ใน live stream วันหนึ่งวันที่แปดเละ เพิ่งเข้าได้วันสองวันมาอีกทีเอ้าระเบิดไปแล้ว ภารกิจคำสั่งทำให้แรงระเบิดได้อะก็ไม่ธรรมดาอยู่นะ อุ้ย ติดนะ ตอนนี้เราเออเราเล่นเนินตรงนี้ดีกว่าไปแลกกับมัน ถ้าเมื่อกี้ damage เขาแรงกว่านี้นิดนึงนี่เรากลับลงเลยครับ กลับบ้านยิงไม่เข้าแฮะ ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะ แต่โอกาสรอดก็ไม่เยอะนะ ดูตีราคาไปก่อน เอฟ วี ที ดี ตอนนี้เราอยู่สามเราอยู่เราเหลืออยู่กันแค่นี้นี่หว่า ก็คือเราไม่ไหวนะครับ ทีมเราก็ไม่ไหวด้วย โอ้ย โอเคนะครับ ก็สำหรับ AMX 30 one er prototype ก็พอไว้เท่านี้นะครับถือว่ารถถังคันนี้เป็นรถถังที่เล่นเล่นได้ได้ดีเลยล่ะนะครับ แต่ว่าถ้าบอกว่าเอ่อมีทองประมาณหนึ่งนะมีทองจำนวนหนึ่งที่สามารถซื้อได้เนี่ย บอกว่าควรจะซื้อคันนี้ไหม ผมบอกไว้ก่อนว่าไม่ควรนะครับ แนะนำว่าให้ไปซื้อ tier สิบหรือไม่ก็ซื้อคันอื่นที่ชอบดีกว่านะครับ ก็มันมันจริงๆคันนี้มันเป็นเหมือนแบบผมอยากเอามาให้ดูว่ารถถังคันนี้มันมีคุณสมบัติยังไงบ้าง เนื่องจากว่าส่วนใหญ่คุณจะไม่ค่อยเห็นรถถังคันนี้ ผมบอกเลยไม่โอกาสที่จะเห็นคันนี้คือสักสักสิบตาอาจจะเจอมากสุดประมาณห้าตา ซึ่งมันก็แบบครึ่งครึ่งนะครับ คือบอกไว้บอกไว้ก่อนว่าคือมากสุดนะครับ เพราะว่ารถถังคันนี้เป็นรถถังที่ไม่ได้มาบ่อยนะครับ และถึงเวลาพอมันมา มันจะมาพ่วงกับรถถังที่ดีกว่ามันนะครับ ก็อาจจะเป็น AMX สามสิบ บี ซึ่ง AMX สามสิบ บี เป็นดีกว่าอยู่แล้วนะครับ มันเวลาเวลามันพ่วงอ่ะ คือคันนี้มันจะเป็นคันที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้รับความได้ความสนใจเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นรถถังคันหนึ่งที่ มันก็เป็นรถถังที่เก่ง แต่ไม่มีคนให้ความสนใจ เนื่องจากว่ารถราคามันมันค่อนข้างจะแพงกว่าปกติ ควรจะเติมซื้อไหม ถ้าเกิดว่าคุณรักเกมนี้ คุณอยากสนับสนุนเกมนี้ คุณก็สามารถเติมได้ โอเค ก็เอาไว้เจอกันที่รถถังคันหน้า สวัสดีครับเจ จี กระจอกปุ้งโอ้ยวิเลตแค่นี้อย่ามาสอนนะครับวิเลตแค่นี้อย่ามาสอนผมบอกเลย มาอย่างนี้ โอ้โห คนไทยซะด้วย ถ้ามาอย่างนี้ก็ ก็อย่ามานั่นกันเลยดีกว่านะ